รอบนี้ขอแก้ตัวด้วยยูริละกันเนาะ แต่ไม่รู้จะ work หรือเปล่า ช่วงนี้คนมาทำ quest กันเยอะมาก ทั้งปักพิธีทั้งอะไรเต็มไปหมด มาค่ะ พบกับน้องยูริในด่านโรงพยาบาลตึกเอ รอบที่แล้วเล่นกับผียื้อกันจน หมดเวลาเพื่อนจุดพิธีไวเกิน แต่ว่ารอบนี้เราจะรอดหรือเปล่านะ เพราะว่า ผีเก่งๆทั้งนั้นเลย ยูริ2ดอน1แล้วก็เจน เจนไม่ได้มากับติม นี่แน่ สาดตามตูดเลยค่ะ ฉันมีกล้อง ยูริซ้อนหน่อยค่ะ ฉันมาคนเดียวนะเนี่ย ไว้บง อ้าย อีท่านี่ ผีไปโน่นแล้วนะ เจ็บฟรีเลย มันบอกกันไม่ได้ไง คือเขาก็ไม่ได้มากับเราไง เราก็บอกไม่ได้ว่าเรากล้องคูลดาวน์เท่าไหร่ โอ้ย เนี่ยเห็นไหม มันเล่นยากเนาะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเขามียันสู ว้าย
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน
ยาอยู่ 40 เมตร เดี๋ยวฉันจะไปจ่อหน้าลิฟต์ก่อน ฉันจะตาย ไปไล่ดอนละ ไปเอายาก่อน ขอฉีดแล้วกันนะ ดูสภาพเยินมาก เกมนี้เวลาที่เราโดนผีตีแล้วเราเจ็บอย่างเงี้ย ฟันมันจะหล่อนะ ตัวละครฟันหล่ออีดอก หาของให้เพื่อนดีกว่าว่ะ เกมนี้จะเล่นได้เพราะมีของ อุ๊ย มาอยู่ดีๆก็มาหาฉันงง พี่อยู่ไหนอะ ไปไหนอะ อ๋ออยู่โน่น รีบจุดระวังผีเฝ้าพิธีนะบอกเลย ดีนะเราได้ยาธรรมชาติ โอ้โห เพื่อนจุดอีกแล้ว เออ ฉันว่าภาพมันไม่สว่างว่ะ แบบเนี้ย หรือเราต้องปรับ ดอนไม่ค่อยมีหวายเลย ผีจะมาไหม ฉันจะรอดักแฟด มาแล้ว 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 โอ้ยยูรินั่งอ้าจังเลย เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ภาพหน่อยนะคะ ไปช่วยดีไหม เจนวิ่งมาทางนี้เจน ไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันว่าพิธีเสร็จผีจุกแน่เลย
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
อย่าสวดเด้อสู รอบนี้เล่นง่ายมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีของด้วยแหละแล้วเราก็ชินด่าน น้ำมนต์เอามาทำไมคะ ตามเพื่อนไปก่อน ได้ยินเสียงผีหัวเราะ นู่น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  ว้าย ช่วยด้วย ไม่มีใครช่วย ตีให้โดนสิดอน ฉันจะเอาไอ้นี่ ดอนแกตีไม่โดนน่ะ โอ๊ยโอ๊ยฉันขอโทษฉันขอโทษ ผูกซี่สายสิญจน์ อ๋อติดคูลดาวน์อยู่ น้ำมนต์ก็เอาวะ ผีไล่ฉันเฉยเลย เอออีเจนบอกอย่ามายุ่งกับกูนะอีผีบ้า ขอประคำหน่อยเถอะขอร้อง ได้แต่สายสิญจน์ อุ๊ย อีเจน <laughs>
ไปก่อนเด้
จะมีประคำหนึ่งเพื่อน ฉันอยากชกผีอ่ะสัก100คะแนนเลยนะ
ใจมันจะ
โอ๊ยมันยังไงวะ เออ ว่าอยู่นางยึกยึกยักยัก
ไม่นะ ยังไม่อยากตาย
ยังไม่อยากตายก็ต้องตาย เพราะว่าเดี๋ยวเธอก็ต้องกลับมา เธอไปฝึกอีก 2-3 วัน เธอก็เก่งแล้ว